สวัสดีครับ เพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกท่าน วันนี้อยู่กับผมไบเกอร์นัททีวีนะครับ วันนี้ผมจะพามาแนะนำเกม ROHAN M นะครับ เป็นเกมมือถือที่พัฒนามาจาก IP ของเกม Rohan Online จาก PC นะครับ เป็นเกมสำหรับแพลตฟอร์มมือถือแนว Action MMORPG นะครับ ก็จะมีให้โหลดแล้วใน Google Play และ App Store นะครับ อันนี้จะมาอยู่ที่หน้าสร้างตัวละคร เดี๋ยวผมจะมาแนะนำตัวละครก่อนเลย โอเค อาชีพแรกก็จะเป็นมนุษย์อัศวิน Human Knight โอเค จะมีให้ดูอุปกรณ์ตัวอย่างนะครับ นี่เราก็กดเลยก็จะมี skill เป็นไงครับ skill ก็สวยใช้ได้นะครับนี่แล้วเราก็จะไปดูอาชีพต่อไป Half Elf นักธนู ก็จะใช้ธนูกับหน้าไม้นะครับ แล้วก็เราก็จะมาดูตัวอย่างชุด นี่สีแดง ทรงพลัง โจมตีแรงแน่นอน จะ skill ที่ 2 นี่ ชื่อเป็นไง แล้วก็จะมาดูอาชีพที่ 3 เป็นนักเวทนะครับ เป็น Dark Elf อ๋อ เป็นเอลฟ์สายมืดก็จะเป็นนักเวท จะใช้คาถากับไม้เท้า แล้วก็ตัวอย่างชุด ชุดตัวอย่าง skill แล้วก็เราจะมาดูอาชีพต่อไป ดรานมือสังหาร ดราน Assassin จะเป็นกิสกับกาตา โอเค ก็จะมาตัวอย่างชุดกันเป็นไงครับ โอ้โห แล้วก็ skill ชึบ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นนักเวทแล้วกันนะครับ โอเค จะเอาชุดไหนดี ชุดนี้ดีกว่า ตั้งชื่อสักครู่ครับผม โอเค มันได้แค่นี้นะครับ ชื่อ อ้าวมันติด ชื่อ โอเค ตกลง นี่นักเวทมาแล้วเราก็เข้าไปดูในตัวเกมกัน โอเค น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดเลยนะครับ กับการอัดคลิปรอบนี้ เมื่อกี้ผิดพลาดไปหลายอย่างเลย
이동 패드를 조작하여
อันนี้เริ่มต้นก็ให้เราเดินไปใน
맵 을 직접 터치해 도 캐릭터를 이동 패드를 조작 하여 목적지까지 이동하세요.
นี่ครับเดินไปเข้าจุด
이곳을 터치하 면 퀘스트를 완료할 수 있습니다.
โอเค แล้วก็กด แล้วก็ทำตาม quest เลย จอผมมันแปลกๆนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะเล่นไปก่อนทำ quest ตรงนี้ครับเราก็กดเดินไปได้เลยครับทำ quest
하위 신 들은
ชื่อนี่เราก็กดคุยเลย
주신 의 의지를 외면 하고
แล้วเราก็สำเร็จ quest
주신 의 파편은
เป็นไงครับง่ายครับเกมนี้เล่นเป็นแนวเพลง auto นะครับ
우리가 가진 힘이며 의지 예요.
เราก็กดทำ quest ไปเรื่อยๆ
더 늦기 전에 어서 빨리 이곳을 벗어나 야.
เกมก็จะมีระบบ PK ต่อสู้นะครับแล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนของ
Main quest를 선택하면 목적지까지 이동할 수 있습니다.
แลกเปลี่ยนได้อย่างอิสระครับผม แล้วก็มีระบบสู้บอสโลก ระบบกิล ต่อสู้กิล ยกทัพกันไปตี
즉시 이동을 선택하 시 면 순간이 동 우리에게 주신의 가호가 함께할 것.
โอเค เราก็จะทำ quest ต่อ เนี่ยเราก็กดอย่างเดียว
어?
ยังไงผมก็จะทิ้ง
저들은
멀 리 가지 못 했을 것.
ลิงก์ดาวน์โหลดไว้ด้านล่างนะครับ
가방을 터치하세요.
นี่เราก็กดที่กระเป๋า
장착하려 는 아이템 을
อันนี้จะเป็นการสวมใส่นี่ครับ
터치하 여 아 이템을
เราก็กดที่สวมใส่ก็จะเป็นการติดตั้งอาวุธแล้วครับผม
로하의 하수인 들을 빠르게 제 압 하고 이곳을 벗어나도록 하죠.
อันนี้ก็จะมีน้ำหนักด้วยนะครับ เราลืมเช็คกันด้วย นี่ครับน้ำหนักของกระเป๋าเราแล้วก็ใส่ได้100 ชิ้น โอเคทำ quest ต่อ
준비되셨나요? 기본 공격 버튼, 자동 전투 버튼을 터치하 면
นี่ครับระบบ auto เราก็กดเลย
자 동 전투를
มันก็จะ auto ให้
적들을 처치 하세요.
โอเค
저들도 한때는 이 세 계를 살아가 는 종족 중 하 나였어 요.
เสร็จ quest แล้วเราก็กดรับแล้วเราก็กดเดินไปต่อ มี warp นะครับ นี่กด มันจะเป็น warp ฟรีนะครับ ช่วงแรกเพื่อนๆก็กดได้เลย ยังไงเกมนี้กราฟิกก็สวยเลยนะครับ ยังไงผมก็แนะนำให้มาเล่นกันนะครับ โอเค ใครชอบเกมแนวนี้ก็โหลดมาเล่นกันเลย ทำ quest ชิปเดี๋ยว warp ไปเลย โอเค ยาวๆ เสียงผมฟังชัดไหมครับ ถ้ายังไงก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมเบาหน่อยดีกว่า โอเค ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็ขออภัยไปด้วยนะครับ โอเค เรามาต่อกัน นี่ แล้วก็ชืบชืบเก็บเวล เดี๋ยว warp ไป นี่ warp มาแล้ว เราก็โจมตี เดี๋ยวเรา level up ก่อนนะครับ จะมาดูค่า status กัน
당 신이 플록스님이 가방을 터치하세요.
ชึบอันนี้จะเป็นลูกบอล
플록스 의 의지를
แล้วก็กดใช้นี่
리오나 인가? 또다시 내 형제 들을 움직였 는 가?
แล้วก็กด quest สำเร็จแล้วก็ไปเลย
아직도 하찮은 종족들은 하등한 녀.
보스를 처치하세요.
อันนี้มุมมองที่1 มุมมองที่2 มุมมองที่3 เดี๋ยวผมไปมุมมองที่4 โอเค
아버지의 의지가 저들과 아버 지의 부활과
แล้วก็ผ่านแล้วก็กด quest นี่ตกลง
플록스님 덕 minimap을 이용해 world map 을 활용하 면
นี่ครับเป็น map นะครับ เป็นไงครับ map มีหลาย map เลย
로 한 대 륙 모 든 지역을 아인호른 지역을 아 인호른 포탈을 선택하세 요.
แล้วก็สามารถกด นี่แล้วก็กด warp เข้าไปที่เมือง
이동하기 버튼을 선택하세요.
มันก็จะ warp ไปให้เราเลยไม่ต้องเสียเวลาเดินนะครับ
무슨 일이십니까?
นี่เราก็เข้าเมืองมาแล้ว แล้วก็กดสำเร็จ นี่เลเวล2แล้วมาดูค่า status กันดีกว่า
저들과 전투를 통해 캐 릭 터 정보창을 열어주 세요.
นี่ครับกดตรงนี้ได้เลยแล้วก็มาชืบนี่ไงค่า status
Stat 정보 탭 을 캐 릭터 의 레벨 이 상승하 면 이곳에 서 원하는 stat 을 투자할 수 있습니 다.
strength โจมตีกายภาพอ๋อโจมตีใกล้นะครับ ป้องกันกายภาพ แล้วก็บวกน้ำหนักกระเป๋า แล้วก็เพิ่มความแม่นยำด้วย
과 거 주신께서는
โอเค
우리를 희생시키는 대신
นี่ครับ แล้วก็ถ้า dex ก็จะเป็นของโจมตีไกลนะครับ
자신을 희 생하 셨어요.
จะเป็นเพิ่มความแม่นยำ แล้วก็โจมตีเจาะเกราะกายภาพ INT จะเป็นของสายโจมตีเวท แล้วก็ป้องกันเวท โจมตีเจาะเกราะเวทนะครับ INT Vit จะเป็นสายป้องกันกายภาพ แล้วก็ป้องกันเวทมนต์ด้วย เพิ่มเลือด แล้วก็เพิ่มน้ำหนักกระเป๋าด้วยนะครับนี่ AGI จะเป็นของทั้งสายใกล้และไกลนะครับ เป็นโจมตีแล้วก็เพิ่มค่าหลบหลีกแล้วก็ความแม่นยำ ส่วน Vis ก็จะเป็นโจมตีเวท ป้องกันเวท ต้านทานเวท แล้วก็ MP โอเค อ๋อ อันนี้จะเป็นบวก MP อันนี้จะเป็นบวกโจมตี เราเป็น INT ก่อน อ๋อ น่าจะใช้ MP เยอะนะสายเวท โอเค นี่ครับ เราก็อัพ status แล้วเราก็ทำ quest กันต่อ
괜찮으십니까? 어서 빨리 류에를 찾아가 보십시오.
อันนี้จะเป็น Guild Level Up Event อ๋อ เป็น Event นะครับ ยังไงเพื่อนก็ไปหากิลอยู่กันได้นะครับ ไปแล้วก็ทำ quest ต่อ
보이는 것과 다르게 가벼운 찰과상이네요.
เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันในเกมกันว่ามีอะไรกันอีก
생각보다 고통이 심했을 텐데. 당신, 플럭스님이 당신의 몸에 강림하면서 당신의 육체에 그분의 힘이 깃들었나 봐요.
ชื่อไปเลยครับกด นี่ costume
코스튬에서는
นี่ก็เป็นการสอนนะแล้วก็กดไปกดไปกดไป
합성, 코스튬, 다양한 코스튬 도감을 완성할수록 강력한 캐릭터로 육성할 수 있습니다.
โอเค ชึบ นี่
저 사람들의 표정을 봐요.
เดี๋ยวเราก็จะกด ทำ quest ไปด้วย
정말 모든 사람.
자넨 처음 보는 건가?
เดี๋ยวเราจะเล่นจนเลเวล10 เลยนะครับ เพื่อได้ skill ใหม่2
외지인이.
skill อันนี้จะมีเปลี่ยนอาชีพด้วยนะครับแต่ผมไม่แน่ใจว่าเปลี่ยนเลเวล50 หรือ 60 นะครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็รอรับชมนะครับผม นี่ครับหน้า
스킬에서는
skill นี่ skill มีเยอะเลย
각
ไม่ใช่มี แค่ 3 skill ที่เราเห็นเบื้องต้นนะครับ
passive skill 역시 스킬을 선택하면 성장 레벨에 따른
อันนี้จะเป็น debuff นะครับเลเวล5 มันก็จะปลดได้
아이호르는 정말 평화로워 보이지 않나. 하위신들이 대륙에 강림했을 때는
โอเคแล้วก็ นี่ skill active
아무런 희망도 없었는데 말일세.
อ๋อนักเวทจะเป็นสายฟื้นฟูด้วยเหรอ นี่ครับเลเวล10จะได้มา เดี๋ยวเราทำ quest ก่อน
나는 이 평화가 지속되어.
จะได้เวลขึ้นไวๆ
당신도 알겠지만 신들은 대륙을 멸망시키기 위한 음모를 꾸미고 있어요.
นี่ warp ไปเลย เดี๋ยวจะไปดู quest กิจกรรมว่ามีนี่จะเป็นหน้าจัดการ quest นี่นะครับ มุมนี้เลยที่เรากดรับ
당신은?
quest กัน
반갑게 인사하고 싶지만 지금 상황이 너무 급박해요.
นี่กดจัดการนี่ครับ quest ก็จะมีเยอะมาก มี quest หลัก
퀘스트에서는
quest เมือง
지역 퀘스트 탭에 반복 퀘스트를 등록하려면 임무 탭에서는
แล้ว ก็จะมีภารกิจ นี่ภารกิจรายวันรายสัปดาห์ราย เดือน
1일 임무,
แล้วก็มี quest guild แล้วก็จะมี
업적 퀘스트 탭에서는
quest ความ สำเร็จของตัวละคร
업적 정보 및
ต่อสู้ item costume แล้วก็
업적의 세부 정보를 확인하고 싶은 경우
skill ครับ
업적 완료를 통해 많은 칭호를 획득하면
เป็นไงครับ quest เยอะแน่นอนครับเกมนี้ไม่เบื่อแน่นอน
캐릭터 능력치를 향상시킬 수 있습니다.
โอเคเสร็จแล้วเราก็ไปต่อ
분명 이곳은 매우 혼란스러운 기사들을 위해서
มาแล้วเวล 3 แล้ว
약초를 구해다 주세요.
ไปเรา warp ไม่ต้อง warp มาอยู่ใกล้ๆ อันนี้เราจะมารับรางวัลอ๋อ login อ๋อมันเป็นแชร์กันทั้งหมด3ตัวละครเลยนะครับอันนี้ โอเค ชื่อ สำเร็จแล้วได้ของมา
환자의 상처를 돌보는 동안
ไอ้นี่ รูประฆังมุม ขวาบนจะเป็นสิ่งที่เราสามารถรับได้เช่นภารกิจต่างๆที่เราทำสำเร็จหรือเราจะอัพ
그들을 도와 늑대를 막아주세요.
status อะไรได้มันก็จะแจ้งเตือนนะครับ นี่เราก็กดเลยแล้วเราก็จะมาอัพ INT กันต่อ กด reset ได้นะครับ reset อุ้ยผมพูดผิดขออภัยครับ reset ก็ใช้ 5,000 แล้วก็เราก็จะมาอัพสักแต้ม skill ใหม่ ทุกครั้งจะใช้ 5,000 นะครับ โอเค แล้วก็ไป warp ไป กระเป๋าเหมือนได้ชุดมาใหม่ นี่ง่าย บวก Vit นี่สายเวท เอ้ยไม่ใช่ มันมีบวกเลือดด้วย นี่แหละ อันนี้เราจะต้องการ INT กับ Vit อันนี้เลย นี่ครับ ค่า status ก็อย่าลืมดูนะครับ ชุดแต่ละชุดจะมีค่าไม่เหมือนกัน นี่ผมก็กดปลดเลย ปลดกล่อง ปลดกล่อง นี่ได้กระทามาใหม่ เอาบวก Dex นี่ลดการใช้ mana โอเค ใส่เลย อันนี้เป็น Dex กับ Vit สวมใส่สิครับ Strength Vit อันนี้เราไม่ได้ใช้ อ๋อ มัน โอเค ใส่ไปก่อน หมวก เราก็ใส่ไปก่อน เรายังไม่มีหมวกที่ดีกว่า ถุงมือ Int Vit วิธีเราใส่เราดีกว่าอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้อง เดี๋ยวผมขอดูชุดสักครู่นะครับ ไม่ใส่ไม่ได้ อันนี้ นี่ไง is agi อ๋อ ที่เราใส่ดีกว่าแล้ว เราก็จะแยกเลยที่ไม่ได้ใช้ นี่เรากดแยก แยก แยก โอเค เราอย่าปล่อยทิ้งไว้ให้กระเป๋ามันเยอะนะครับ เราก็กดแยกได้แล้วก็จะได้ของมาก
고마워요. 나 중에라도 아인호른의
โอเค ถ้าพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ
지금은 공격 들이 힘 을 합쳐 몬스터를 몰아내려고 하는 것 같 네요.
แล้วก็ไปต่อกันทำ quest ต่อ ทำ quest ต่อ ทำ quest ต่อ นี่ครับกระดิ่งมันจะแจ้งเตือน เราก็กดไปเลย มันก็จะนำไปที่หน้าที่เราต้องทำนี่ครับ อันนี้จะเป็นการเตือนให้เรามาอัพ
당 신은 누구 십니 까?
status เพราะเลเวลเราอัพแล้ว เราก็กดนี่ max ทีเดียวเลย ผมจะเล่นเป็นสายเวทนี่ เดี๋ยว นี่กดใช้ โอเค เสียงผมเริ่มหายแล้วนะครับนี่ คลิปที่แล้วอัดไปยาวเลยครับแต่ดัน
우리는 지금 거 점을 마련하기 위해 이 동하고 있습니다.
อัดผิดพลาดได้เลยต้องมาอัดใหม่ โอเค แล้วเราก็จะมาดูที่ quest นี่ quest ที่เสร็จก็จะขึ้นสัญลักษณ์ตกใจสีแดงนะครับ เราก็มากดรับเลย โอเค แล้วเราก็ไปต่อกัน วิ่ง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  มีแลกเปลี่ยน มีสัตว์เลี้ยง มีเพื่อน มีกิล มี dungeon นี่ครับฟังก์ชันเยอะมากนะครับนี่เกมนี้ แนะนำเพื่อนๆมาเล่นกันนะครับสำหรับเกมนี้ก็สามารถปล่อยจอเล่น 2 จอ 3 จอได้เลยนะครับนี่ โอเคเลเวล5แล้วเราก็จะได้ passive เดี๋ยวเราไปอัพ passive กันดีกว่า เราไปที่นี่มันแจ้งเตือนอยู่แล้ว น่าจะแจ้งเตือน INT เดี๋ยวผมต้องไปอัพ Vit ข้างล่างมั่งแล้ว แล้วก็อันนี้จะเป็นน่าจะเป็น passive skill ใช่ด้วยนะครับ แล้วก็อัพได้เลยนะครับ เราสามารถอัพได้ทุกอัน เราก็อัพเลย เดี๋ยวเรามาดูความสามารถว่ามันเป็นยังไง เพิ่มพลังชีวิตนะครับ ขวดยา อันนี้เพิ่มค่า VIS อันนี้เพิ่มค่า INT โอเคจะเป็นเพิ่มค่า VIS นะครับ มันก็จะบันทึกไว้ กดที่บันทึกเราก็จะใช้เป็น passive นั้นนะครับ ไม่รู้เรียก passive นะครับ ผมขอใช้ว่าเรียก passive แล้วกันนะครับ อ๋อเนี่ยครับ passive skill ผมเรียกถูกแล้ว
고맙습 니다.
ก็สำเร็จ quest
이곳 에 진입 후발대가 도착하기 전까지 만약 을 대비해야 합니다.
ไปต่อ ลุย ชึบนี่กระดิ่งแจ้งเตือน quest สำเร็จเป็นรูปปีกนก แล้วก็ไปรับกัน quest สำเร็จต่อสู้ โอเค อันนี้ผมรับของรายวันเปิดกล่องกิจกรรมรายวันไปแล้วนะครับ ของตัวที่แล้วที่ผมอัดคลิปพลาดไป ตัวนี้เลยเปิดไม่ได้ รวม อันนี้จะเป็นรวมชุดเลเวล5อ๋อเราไม่กดวาร์ปไปครับเดินตั้งนาน โอเค ขึ้น auto อันนี้จะเป็นหลอดเลเวลนะครับข้างล่าง แล้วก็จะมีเงิน ไอเพชรแดงนี่น่าจะเป็นตังค์ที่เราต้องเติมนะครับ
후발대가 도착했습니다.
เลเวล6 แล้ว
자 네 대단하군. 이곳에서 수련을 하고 있 다.
โอเค warp ไป อัพ status ก่อน INT ไป เอาให้ครบ100ไปเลยถึงเราอัพ status ผิดก็สามารถรีกลับมาอัพใหม่ได้นะครับ เกมนี้ถือว่าโอเคเลย สายฟรีก็เล่นได้ยาวๆครับ เพราะเกมนี้ผมก็สายฟรีเหมือนกัน นี่ได้หมวกมา หมวกดีไหม หมวก INT AGI โอเค แต่ว่าบวกน้อยนะครับนี่ คะแนน option แต่ก็โอเคอยู่นะ เดี๋ยวผมจะใส่หมวกนี้แล้วกัน โอเคเอาเนี่ยครับพลังโจมตีเพิ่มด้วยได้เซต2มา โอเค โอ้ ย่อยหมดเลย ชิปย่อยทิ้งให้หมด นี่ โอเค เดี๋ยวผมจะเล่นจนเลเวล10เลย มันกดใช้ได้ก็ใช้ไป เฮ้ย ได้กระทามาอะไรเนี่ย สเตน เพิ่มพลังโจมตีเวท 0.9% โอเค เดี๋ยวไว้ย่อยทีเดียว เสร็จแล้ว เลเวล7แล้วครับ
저 녀석들을 길들일 수만 있다면 우리 병력을 한층 더 강화할 수 있을 것이다.
ก็ไป ชุบมีกระดิ่งเราแจ้งเตือนแล้วก็กดไปเลย โอเค มันก็จะมีรับจดหมาย นี่รับจดหมายได้รับ GM ให้ของ โอเค เขาให้อะไรเรามาอ๋อกดใช้ได้ก็กดใช้ครับ ชุด costume เหรอ มันไม่เด้งหน้านี้ เอ๊ะทำไม status นี่ไงลดลง เราก็ไม่ใช้นะครับ เรามาใช้อันนี้เหมือนเดิม นี่อันนี้ โอเค ชุด AGWIS โอเค น่าจะเพิ่ม นี่เพิ่มจริงด้วย แล้วก็ ย่อยไปเลย ไม่ให้เป็นการสับสน ตกลง โอเค กดจัดเรียงที่ตารางสี่เหลี่ยม 9 ช่องนะครับ จัดเรียง มันก็จะเรียง โอเค เราสำเร็จ quest แล้วก็กด ไป วับไป ชุด quest สำเร็จแล้วก็กดรับ costume รับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูหน้า costume กันดีกว่า กดซุป costume เราได้อะไรมา นี่ไง รวม อ๋อ ลองรวมดูแล้วกัน ชื่อรวม costume นี่ ได้สีฟ้า เลเวล8ด้วย เดี๋ยว กดใส่เลย ซุ่มใส่ นี่พลังเพิ่ม โอเค สวย ไป กดวับไป ทำ quest แล้วก็เลเวล8แล้วครับ จะเลเวล10แล้ว อีเวนต์กิจกรรมที่5โอเค ภารกิจที่5รับแล้วก็ เป็นไงครับเกมนี้น่าเล่นไหมครับยังไงถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องของผมด้วย ผมก็จะทำคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้มาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีการไลฟ์สดเล่นเกมตอนเย็นนะครับของทุกวันน่าจะเกือบทุกวันนะครับ โอเค เราก็จะทำ quest กันไปเรื่อยๆเวล9แล้วจะเลเวล10แล้วจะได้ skill ใหม่ เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่าสายอาชีพนี้มีอาชีพอะไรบ้าง skill โอ้ passive นี่อาจจะมีจอมเวทกับพ่อมด โอเค อ๋อสามารถเปิดใช้งานได้ในระดับ50นี่ครับเลเวล50ก็สามารถเปลี่ยน อาชีพได้ ชื่อโอเค ไปไปไปจะเลเวล10แล้ว เดี๋ยวผมอัพนี้ด้วยแล้วกันโอเค ตีตี ชื่อ เฮ้ยได้ของมานี่นะเด็กอิน โอ้อันนี้แจ๋วเลย แล้วก็เป็นสร้อยยังไม่มีก็ใส่เลย หน้าไม้ไม่แหวนใส่ไป คาถา ที่เราใส่ดีกว่า แล้วก็เป็นมือ โอเค แยกทั้งหมดเลือกทั้งหมด เลือกทั้งหมดอ้าว อาวุธเกาะ แล้วก็ทั่วไป เลือกโอเคตกลงย่อยไปแล้ว แล้วมีอะไรเราได้อะไรมาออกเควสสำเร็จ แล้วก็รับเลยนี่เหลือ10แล้ว
조금만 더 힘을 내도록 하
ได้ skill ใหม่
곧 거점이 완성될 것.
นี่ skill เหรอ โอเคเดินไป เป็นไงครับเดี๋ยวยังไงก็ขอจบไว้แค่นี้นะครับยังไงเพื่อนก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้เลยทั้ง Android ทั้ง iOS เลยนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องผมไว้ด้วยนะครับพูดผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ